เช็คเลย สิบ อาชีพ ไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท อัปเดตนะครับ คุณสมบัติให้เคลียร์แบบชัดเจนนะครับ ตกลงแล้วใครมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะครับ ในการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันบ้างมาดูกันเลยครับ วันที่ แปด เมษายนนี้นะครับ ที่ผู้ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จะเริ่มทยอยได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท โดยเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ คงกำลังลุ้นกันนะครับว่าตนเองนั้นมีสิทธิ์ผ่านเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่นะครับ หลังจากฝ่าฟันสารพัดปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเว็บไซต์ล่มนะครับในวันแรก จนถึงการกรอกผิดกรอกถูกนะครับ รวมถึงหลายคนที่กังวลว่าการกรอกข้อมูลผิดนะครับ จะต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย โดยกระทรวงการคลังได้เปิดให้ยกเลิกนะครับ แก้ไขในเวลาต่อมานั้น ล่าสุดก็มาถึงนะครับด่านหิน ถัดมานั่นคือการลุ้นว่าคุณสมบัติของท่านนะครับ ผู้ที่ยื่นจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ โดยในด่านนี้นะครับมี เอ ไอ เป็นผู้คุมกฎนะครับ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าโครงการเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ในครั้งนี้มีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนแล้ว แม้จะมีการยกเลิกการลงทะเบียนไปบ้างนะครับ ประมาณ สามแสน คนเท่านั้น จากการเปิดเผยนะครับของนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคนะครับ ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าณขณะนี้นะครับมีผู้ผ่านเกณฑ์เตรียมจะได้รับเงินนะครับ เป็นเงินจำนวนประมาณทั้งสิ้น ประมาณผู้คนที่จะได้รับนะครับ หนึ่งจุดหกแปด ล้านรายนะครับ ซึ่งจะเริ่มทยอยโอนเงินนะครับ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนนี้ แบ่งเป็นวันที่ แปด เมษายนจำนวน สองแสนแปดหมื่น คนนะครับ วันที่ เก้า เมษายน เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน คนนะครับ และวันที่ สิบ เมษายนนะครับ อีก หกแสนสี่หมื่นสี่พัน คนนะครับ รวมแล้วประมาณ หนึ่งล้านหกแสน คนนะครับ สำหรับหลักเกณฑ์นะครับ ในการคัดกรองผู้มีสิทธิ์ เมื่อวันศุกร์ที่ สาม เมษายนได้คัดกรอง สี่ กลุ่มอาชีพที่ได้รับการเยียวยาคือกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ และมัคคุเทศก์นะครับ กลุ่มนี้มีประมาณ สองถึงสาม แสนคน ต่อมาเลือกอีกกลุ่มนะครับ คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า โดยกลุ่มนี้มีจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะเป็นล็อตแรกๆที่จะรับเงินเยียวยานะครับ ผู้ที่รับเงินโอนเงินนะครับ ในวันไหนเดือนต่อไปนะครับก็จะได้รับวันนั้นนะครับซึ่งรอบสุดท้ายกำหนด สิ้นสุดการโอนเงินคือ แปด มิถุนายนนี้นะครับ สำหรับรายที่ได้รับการคัดกรองนะครับล่าช้าเป็นเดือนจะโอนให้ย้อนหลังนะครับ ทั้งนี้นะครับคนที่ผ่านเกณฑ์คือคนที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับไม่อยู่ในระบบประกันสังคมและ ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์มี สิบ กลุ่มอาชีพด้วยกันนะครับ มาดูกันเลยครับ หนึ่ง อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สอง เป็นผู้ว่างงาน สาม ข้าราชการ สี่ พนักงานรัฐ ห้า ผู้รับบำนาญ หก นักเรียนนักศึกษา เจ็ด เกษตรกร แปด ผู้ค้าออนไลน์ เก้า รับจ้างก่อสร้าง สิบ โปรแกรมเมอร์ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากโครงการเราไม่ทิ้งกัน จากทางรัฐบาล มีข่าวดีนะครับสำหรับการแจกเงิน สองพัน บาทนะครับหรือว่าจะรับเป็นถุงยังชีพนะครับ เรามาฟังข่าวนี้กันเลยนะครับ วันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกสาม นะครับทางเพจ Facebook ตาเป้นะครับได้โพสต์ข้อความระบุไว้ว่าที่จังหวัดราชบุรีนะครับได้เปิดให้ผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ลงทะเบียนได้ตามนี้นะครับ หนึ่ง วิธีการสแกน คิว อาร์ Code วิธีที่สอง ก็จะต้องกดไปตามลิงก์นะครับ ซึ่ง แอดขอให้ทุกท่านนะครับที่รับผลกระทบผ่านเกณฑ์นะครับการช่วยเหลือในครั้งนี้ และต้องขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัด ราชบุรีนะครับ ชยาวุฒิ จันทละนะครับที่เห็นถึงความลำบากของประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับได้เล็งเห็นถึงผลกระทบของประชาชน ได้จัดหางบประมาณเท่าที่มีอยู่นะครับกว่า สาม ล้านบาทและเงินสงเคราะห์นะครับโดยเหล่ากาชาดราชบุรีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย รายนะครับ วงเงิน สาม ล้านบาทโครงการนี้ไม่เกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลที่แจก ห้าพัน บาท เป็นคนละส่วนกันนะครับท่านสามารถลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้สองช่องทางนะครับโดยนายชยวุฒิจันทละ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเปิดเผยว่า ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือเยียวยากับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศคำสั่งของจังหวัดราชบุรีทั้งห้าฉบับ ในสถานการณ์ การเกิดโควิด ครั้งนี้นะครับจะเริ่มเปิดให้ประชาชนจังหวัดราชบุรีที่รับผลกระทบจริงๆ จะให้ลงทะเบียนผ่านแบบฟอร์มนะครับระบบการลงทะเบียนทางออนไลน์ของราชบุรี ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code และกรอกข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับ จากคำสั่งที่ได้รับผลกระทบนะครับ คือการปิดสถานประกอบการลูกจ้างผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระต่างๆผู้มีรายได้น้อยนะครับเมื่อคณะกรรมการ เราพิจารณากลั่นกรองแล้วนะครับจะทำการให้ความช่วยเหลือ แบ่งเป็นกลุ่มแรกนะครับที่เป็นถุงยังชีพมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน และอีกส่วนนะครับจะเป็นการสงเคราะห์โดยเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีนะครับ รายละไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือ สองพัน บาทนะครับอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รายนะครับ ประมาณ สามล้านบาท หลังจากข้อมูลได้ครบถ้วนนะครับถ้าผ่านเกณฑ์จะโอนเงินผ่านระบบบัญชีนะครับ เข้าบัญชีเลยทันทีส่วนถุงยังชีพนะครับจะจ่ายผ่านทางอำเภอเพื่อนำไปมอบให้ผู้ที่รับ สิทธิ์นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นทั้งนี้นายชยาวุฒินะครับยังกล่าวอีกว่าสำหรับองค์กรใดภาคเอกชนหรือผู้ที่มีกำลังทรัพย์สามารถร่วมให้การช่วยเหลือได้นะครับโดยท่านสามารถจัดเตรียมเป็นกองทุนหรือเป็นถุงยังชีพสามารถแจ้งความประสงค์เข้ามาได้ทางศูนย์ให้ความช่วยเหลือและจัด บุคคลที่ผ่านเกณฑ์นะครับการลงทะเบียนไปให้ได้มอบกับมือนะครับหรือบริษัทของท่านโดยตรง เพราะครั้งนี้เป็นการร่วมร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเพื่อเยียวยาช่วยเหลือประชาชนชาวราชบุรี อย่างไรก็ดีนะครับประชาชนของจังหวัดราชบุรีนะครับมีอยู่จำนวนมากงบประมาณที่เราตั้งนั้น มีไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับเราอยากให้ผู้ที่มีรายได้น้อยก่อนนะครับผู้ที่เดือดร้อนจริงๆก่อน ส่วนผู้ประกันตนขอสงวนไว้นะครับเนื่องจากมีกองทุนของประกันสังคมที่ท่านมีอยู่นะครับจะช่วยเหลือท่านสำหรับวันเวลานะครับการเริ่มลงทะเบียนก็คือเจ็ดเมษายนนะครับถึงสิบห้าเมษายนนี้คาดว่าจะโอนเงินชุดแรกได้นะครับในวันที่ยี่สิบเมษายนปีหกสามเป็นต้นไปครับ ดีเดย์ แจกเงิน ห้าพัน บาทกลุ่มแรก หนึ่งล้านหกแสนคน กระทรวงการคลังนะครับ เริ่มโอนเงิน ห้าพัน บาทในวันที่แปด เก้า และสิบเมษายนนะครับมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งจุดหก ล้านคน นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคนะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยการเปิดรับนะครับการลงทะเบียนตามมาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง หก เมษายนนะครับปี สองห้าหกสาม มีผู้ลงทะเบียนแล้วนะครับทั้งสิ้น ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนนะครับ โดยมีผู้ขอยกเลิกนะครับการลงทะเบียนไปแล้วกว่า สามจุดสาม แสนคนนะครับ ทั้งนี้นะครับในวันที่ แปด เก้า และ สิบ เมษายนนี้นะครับตามกำหนดการ เจ็ด วันทำการนะครับจะทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับผลการคัดกรองและโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับในวันเดียวกันเลยนะครับ ยอดรวมแล้วประมาณ หนึ่งล้านหกแสนคน อาชีพส่วนใหญ่นะครับคือ ค้าขายกว่า หนึ่งล้านคนนะครับและ สี่ อาชีพกลุ่มเดิมนะครับที่เคยแจ้งไปก่อนหน้าแล้วได้แก่แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์มัคคุเทศก์และผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับผู้ลงทะเบียนที่เหลือนะครับกระทรวงการคลังกำลังเร่งนะครับทำอย่างสุดความสามารถ เพราะเข้าใจดีว่าเงินเยียวยานะครับยิ่งได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็นประโยชน์นะครับแต่ข้อมูล ยี่สิบสี่ ล้านคนต้องใช้เวลาในการประมวลผลมากกว่าที่คาดการไว้เดิมนะครับ สำหรับ การลงทะเบียนรับเงินนะครับยังทำผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกันนะครับโดยจะเปิดรับลงทะเบียน นะครับเฉพาะในช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า น.นะครับของทุกวัน ด้านความคืบหน้าล่าสุดของสรรพากรนะครับขยายเวลาการยื่นแบบ ให้ผู้ประกอบการนะครับทั่วไปสู้กับโควิด สิบเก้า สรรพากรนะครับเพิ่มเติมผู้ได้รับ สิทธิ์นะครับการขยายเวลาในการยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีอากรให้ครอบคลุมแก่ผู้ประกอบการทั่วไป นายอุตตม สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังนะครับอนุมัตินะครับการขยาย กำหนดเวลาในการยื่นแบบแสดงรายการและการชำระภาษีอากรตามประมวล รัษฎากรนะครับออกไปให้ครอบคลุม ผู้ประกอบการเป็นการทั่วไปนะครับซึ่งเป็นการเพิ่มเติมผู้ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว จากประกาศทางกระทรวงการคลังนะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสาม เพื่อช่วยนะครับผู้ประกอบการส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งตามตรงและทางอ้อมนะครับ อาทิผู้บริหารหรือพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการยื่นแบบภาษีต้องถูกกักตัวจากโควิด สิบเก้า จนไม่สามารถทำได้นะครับ หรือสำนักงานบัญชีที่ไม่สามารถเข้าไป ในสถานประกอบการเพื่อเตรียมทำบัญชีและภาษี หรือสถานประกอบการที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานหรือซัพพลายเชนนะครับ เดียวกันกับสถานประกอบการที่ถูกปิดกิจการเป็นต้น อีกทั้งยังเป็นการดำเนิน การที่สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐที่รณรงค์ให้ประชาชนอยู่บ้าน และให้ผู้ประกอบการพิจารณาให้ลูกจ้างทำงานที่บ้าน เพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า